สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรปักหลักร้อยบน ก็จะเป็นแบบ เทียบชนสองสูตร ที่เข้าดี ในปีที่ผ่านมานะครับก็ ชนกันสองสูตรนะครับเด่นที่สี่ ห้านะครับ ได้ตัวเด่นสี่ ห้านะครับซึ่งผลที่ออกคือ ห้า สี่ สี่นะครับ ก็เข้าดีทั้งสองสูตรเลยนะครับเด่นสี่ ห้าออกห้า สี่ สี่นะครับก็เข้าเต็มๆนะครับ ก็เข้าทั้งสองตัวเลยนะครับห้ามาหลักร้อยนะ สี่เข้าที่สิบหน่วยเนาะนะครับก็สี่มาที่สองหลักเลยนะครับ ซึ่งที่ผมเน้นไว้เนาะอ่ะนี่ครับห้านะครับเด่นหลักร้อยตัวเดียวเนาะก็เข้าเต็มๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมา เทียบชนกันต่อนะครับทั้งสองสูตรที่เข้าดีนะครับในปีที่ผ่านมาเนาะ ซึ่งสถิติที่ผมทำไว้เนาะก็เข้าดีนะ สิบงวดติดนะครับเนี่ย นี่ครับได้ห้าสี่นะครับ ออกห้าสี่สี่ ซึ่งตัวชนนะมันจะมีมาที่หลักร้อยนะครับ อ่านี่คือสถิติที่ทำให้ดูนะเก้างวดเนาะขอไปเก้างวดติดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับทั้งสองสูตรนะครับท้ายคลิปนี้อ่าทีนี้ท่านผู้ชมที่เข้าใหม่มาลองเทียบชนดูกันครับ อ่า ถ้าเกิดมันชนกันสองสูตรนะครับ เด่นที่กี่ตัวมาดูกันครับ ซึ่งผมจะ ทำสถิติให้ดูกันนะครับ ในงวดนี้ที่ออกสี่ เจ็ด แปดนะครับสูตรแรกนะครับเด่นสามตัวนะครับทั้งสองสูตรเลยก็จะเป็นแบบ สามตัวนะเด่นหลักร้อยสามตัวก่อนสูตรแรกเด่นสี่ แปด เก้าสูตรที่สองเด่นศูนย์ สี่ สามนะครับ เด่นศูนย์ สี่ สามก็ในงวดแรกนะครับ ชนเด่นได้ตัวเดียวคือสี่นะครับ นี่ครับผลออกสี่ เจ็ด แปดตัวชนมันก็จะมีมาที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมางวดที่สองสูตร สูตรเด่นหลักร้อยสูตรแรกนะครับเด่นแปด สอง สามสูตรที่สองเด่นสี่ แปด เจ็ดครับทั้งสองสูตรนะครับเอามาเทียบชนกันนะครับก็ชนกันได้เลขตัวเดียวคือแปด นะครับ ได้แปดเข้าหลักร้อยนะครับ ต่อมางวดที่สาม สูตรเด่นหลักร้อยสูตรแรกเด่นแปด สอง สามสูตรที่สองเด่นแปด สอง หนึ่ง ก็ในงวดที่สามชนกันได้สองตัวคือแปดกับสอง นะครับ เด่นแปดกับสองที่หลักร้อยสองเข้าหลักร้อยนะครับในงวดที่สามผลออกคือสองศูนย์สอง ต่อมางวดที่สี่ สูตรหลักร้อยสูตรแรกเด่นสี่แปดเก้าสูตรที่สองเด่นศูนย์สี่สามนะครับทั้งสองสูตรก็ชนกันที่สี่นะครับได้สี่ตัวเดียว นะครับผลออกคือสี่สี่หก นะครับ ถูกเป็นสี่งวด ต่อมางวดที่ห้านะครับ สูตรแรกเด่นเก้า สาม สี่สูตรที่สองเด่นเก้า สาม สองก็ชนกันได้สองตัวคือเก้ากับสาม นะครับได้เก้ากับสาม เก้ามาหลักร้อยครับในงวดที่ห้าผลผลที่ออกคือครับเก้าห้าหนึ่ง ต่อมางวดที่หกนะครับสูตรเด่นหลักร้อยสูตรแรกเด่นห้า เก้า ศูนย์สูตรที่สองเด่นห้า เก้า แปดก็ชนกันได้สองตัวคือห้ากับเก้าครับ ได้ห้ากับเก้าตัวชนเก้ามาที่หลักร้อย ต่อมาครับงวดที่เจ็ดนะครับ ทั้งสองสูตรนะชนกันได้ ตัวเดียวนะครับในงวดที่เจ็ดคืองวดที่มันออกศูนย์ เก้า เจ็ดนะครับได้ศูนย์ตัวเดียวนะครับ มันก็เข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่แปด นะครับสูตรแรกเด่นสอง หก เจ็ดสูตรที่สองเด่นสี่ แปด เจ็ด ได้ตัวเดียวคือเจ็ดนะครับ ซึ่งผลออกคือเจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ดมาหลักร้อยนะครับ ต่อมางวดที่เก้านะครับงวดที่เก้าผลที่ออกคือห้า สี่ สี่ทั้งสองสูตรชนกันได้สองตัวคือสี่กับห้าครับ ได้สี่ กับห้านะครับ ห้าเข้าหลักร้อยนะครับ อันนี้คือสถิติที่ผมเทียบชนกันย้อนหลังให้ดูกันนะครับ ในเก้างวดที่ผ่านมานี้นะครับตัวชนมันก็จะเข้าที่หลักร้อยเนาะ นะครับก็อย่าง ในงวดนี้นะที่ได้สี่กับห้านะครับทั้งสองสูตรชนกันนะครับ อ่ะซึ่งในงวดนี้เราก็จะมาเทียบชนกันต่อทั้งสองสูตรที่เข้าดีในปีที่ผ่านมานะครับ อ่าสองสูตรอันนี้นะครับถ้ามันชนกันนะครับได้ตัวเด่นมากสุดก็คือสองตัวนะครับในสถิติเก้างวดที่ผ่านมานะครับมากสุดเด่นสองตัวที่หลักร้อยถ้ามันชนกันนะครับได้สองตัวนี่คืออย่างมากนะครับ อ่า ก็จะมีบางงวดที่มันได้ตัวเดียวเนาะนะครับ เนี่ยมีบางงวดที่ได้ตัวเดียวซึ่งตัวเดียวมันก็เข้านะ ก็ยังเข้าอยู่นะครับ อ่ะมาตามกันต่อนะครับ สำหรับงวดวันที่ อ่า สิบเจ็ดนะครับมกราคมปีหกเจ็ดนะครับ เราก็จะมาเทียบชนกันต่อนะครับมาดูกันครับว่างวดนี้หลักร้อยจะเป็นตัวไหนที่น่าลุ้นนะครับ อ่ะซึ่งผมจะ เทียบชน ย้อนหลังให้ดูกันนะครับในงวดที่มันออกห้าสี่สี่นะครับ อ่ะท่านใดที่สนใจสูตรนะครับหลักร้อยแม่นๆทั้งสองสูตรมาดูกันครับ อ่ะมาลองนะครับเทียบชนดูกันหนึ่งงวดเนาะงวดที่มันได้สี่กับห้านะครับจริงหรือเปล่าเนาะ อันนี้คือสามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับ ในงวดที่ออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ นี่คือสามตัวท้ายครั้งที่สามคือเก้าหกสี่ สามตัวท้ายครั้งที่สี่จะเป็นห้า แปดสี่นะครับ วิธีคิดสูตรแรกนะครับสูตรแรกที่ได้คือจะเป็นสูตรนี้นะครับศูนย์ สี่ ห้านะครับมาดูกัน วิธีคิดสูตรแรกใช้หลักแสนบวกหลักพันนะครับบวกหลัก หน่วยล่างสองครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยท้ายครั้งสองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายครั้งที่สามกันหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายครั้งสี่แล้วก็บวก สองคงที่อีกครั้งนะครับ สามบวกหก เป็นเก้า เก้าบวกศูนย์ บวกสี่ สิบสามบวกห้าสิบแปดบวกสองดีเอายี่สิบได้ศูนย์บวกด้วยแต้มสี่ บวกด้วยแต้มหนึ่ง อันนี้คือสูตรแรกที่ได้ศูนย์ สี่ ห้าต่อมาเทียบกับสูตรที่สองที่ได้ตัวเด่นคือหนึ่ง ห้า สี่นะครับ วิธีคิดสูตรที่สองใช้หลักแสนบวกหลักสิบบนสองครั้งสิบล่างบวกกันหนึ่งครั้งครับบวกหลัก สิบหน่วยท้ายครั้งสองนะครับบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สามแล้วก็บวกด้วยห้าคงที่อีกครั้งสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด บวกหนึ่ง สิบสอง สิบสองบวกสี่ สิบหก สิบหกบวกห้าตรงนี้ยี่สิบเอ็ด สูตรที่สองเด่นสี่บวกด้วยแต้มสี่เป็นห้า ห้าบวกห้าบวกแต้มเก้าครับเป็นสี่ สูตรที่สองเด่นหนึ่ง ห้า สี่นะครับ ผลที่ออกคือห้า สี่ สี่นะครับทั้งสองสูตรก็ชนกันได้สองตัวคือสี่กับห้านั่นครับ ได้สี่กับห้านะครับนี่คือตัวชนกันนะครับ ห้าเข้าหลักร้อยนะครับในงวดที่มันออกห้า สี่ สี่นะครับทีนี้มา เทียบชนกันต่อนะในงวดนี้นะครับ ได้กี่ตัวนะครับ ก็นำผลรางวัลที่หนึ่งครับที่ออกจาก เจ็ด ห้า เจ็ดเอามาตั้งครับ ก็จะเป็น หก สอง ห้า ห้า สี่ สี่นะครับ ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับหก สอง ห้า ห้า สี่ สี่ เลขท้ายจะเป็นแปด เก้าส่วนสามตัวท้ายครั้งที่สอง นะครับคือหก สี่ แปดครับ หก สี่ แปด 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 สองคือสามตัวท้ายครั้งที่สาม สามตัวท้ายครั้งที่สี่จะเป็นสี่ ห้า หกนะครับ อ่ะซึ่งอ่ะผมจะ เรียงไว้ให้ตามนี้เลยนะครับท้ายครั้งที่หนึ่ง สองท้ายครั้งที่สามท้ายครั้งที่สี่เนาะ ซึ่งจะเริ่มใช้ตั้งแต่ท้ายครั้งที่สองครับ นี่ครับผลที่ออกคือหกสี่แปดครับไม่ใช่หกเก้าแปดมันคือหกสี่แปดนะครับ ซึ่งสูตรที่สองนะครับ นะครับสูตรที่สองจะใช้แค่นี้นะครับสามสุดท้ายครั้งที่สองกับสามสุดท้ายครั้งที่สามนะครับทีนี้มาคำนวณกันทั้งสองสูตรนะครับ ในงวดนี้จะชนกันได้กี่ตัวเนาะอย่างมากก็ได้สองตัวนะครับ อ่ะมาดูกันครับสูตรแรกนะครับวิธีคิดสูตรแรกก็ใช้หลักแสนบวกหลักพันนะครับบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกหลัก หน่วยท้ายครั้งสองบวกกันหนึ่งครั้งนะครับบวกหลักหน่วยท้ายครั้งสามหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายครั้งสี่บวกกันหนึ่งครั้งบวกด้วยสองคงที่นะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปด สิบเก้า สิบเก้าบวกแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า สามสิบสามบวกสอง สามสิบห้า สูตรแรกในงวดนี้เด่นห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ได้ห้าเก้าศูนย์นี่คือสูตรแรกต่อมาสูตรที่สองนะครับเทียบกับสูตรที่สองที่ได้หนึ่งห้าสี่ดูนะครับ ใช้หลักแสนบวกหลัก สิบหลักสิบบวกกันสองครั้งนะครับบวกหลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักสิบหน่วยท้ายครั้งสองนะครับ บวกหลัก หน่วยท้ายครั้งสามแล้วก็บวกด้วยห้า คงที่อีกครั้งหกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกแปด สามสิบสี่ บวกสอง สามสิบหก สามสิบหกบวกห้าคงที่สี่สิบเอ็ด บวกสี่เป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่ นะครับ ในงวดนี้นะครับดูกันครับทั้งสองสูตร นะครับ ชนกันนะครับ ได้ตัวเดียวนะครับทั้งสองสูตรในงวดนี้นะครับสูตรแรกนะครับ ในงวดนี้เด่นห้าเก้าศูนย์ครับส่วนสูตรที่สอง เด่นหนึ่งห้าสี่ครับ ทั้งสองสูตรในงวดนี้ นะครับ ได้ตัวเดียวชนกันสองสูตรคือได้เลขห้านั่นครับ จะเข้าอีกไหมที่หลักร้อยสำหรับงวดงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะครับ ได้เลขห้าตัวเดียวนะครับ วันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ ปีหกเจ็ดเนาะอ่ะ นะครับ ซึ่งสำหรับท่านที่ตามสองสูตรนี้อยู่เนาะในงวดนี้ได้ห้าครับตัวเดียวนะครับ อ่ะซึ่งงวดที่มันออกห้าสี่สี่ได้สองตัวก็เข้าทั้งสองตัวเลยเนาะนะครับสี่กับห้าก็มาห้าสี่สี่นะครับ งวดนี้สองสูตรชนกันได้ห้าครับ จะเข้าอีกไหมนะครับนำไปพิจารณากันดูนะครับ ส่วนสูตรหลักร้อย นะครับ แบบเทียบชนห้าสูตรเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสั้นให้ดูกันนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นแบบสูตรนะครับสูตรหลักร้อย เทียบชนกันแบบสองสูตรนะครับที่มาทำให้ดูกันนะครับต่อจาก ใน งวดที่ผ่านมาเนาะที่มันออกห้าสี่ซึ่งในงวดนี้ได้เลขห้านะครับ ได้ตัวเดียวนะครับ ซึ่งจะมีบางงวดที่มันได้ตัวเดียวเนาะก็อย่างที่ผมทำสถิติให้ดูเนาะได้ตัวเดียวมันก็จะเข้านะครับที่หลักร้อยนะครับ เนี่ยได้สี่เข้าหลักร้อยคือสี่แปดก็จะมีบางงวดที่ได้ตัวเดียวเนาะ มากสุดคือเด่นสองตัวนะครับถ้ามันชนกันสองสูตรนะ มากสุดได้สองตัวนะครับ ซึ่งในงวดนี้ได้ตัวเดียวคือห้านะครับอ่ะรอลุ้นครับหลักร้อยงวดนี้ที่น่าลุ้นนะครับร้อยบนซึ่งเป็นเลขคี่นะครับก็เป็นเลขตัวเดิมนะครับได้ห้านะครับ มันชนกันอ่ามันชนกัน สองสูตรนะครับ อ่าชนกันอีกนะครับ สองสูตรเข้าดีนะครับ ได้เลขห้านะครับ หลักร้อยงวดนี้นะครับ จะเข้าอีกไหมนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเรา นำมาเทียบกับสูตรนะครับเด่นบนนะครับงวดที่แล้ว นะครับ จะมีสูตรเด่นสิบหน่วยเนาะสูตรนั้นนะครับหลุดครับหลุดไปงวดเดียวเนาะนะครับ อ่ะก็ อันนี้ครับสูตรนี้นะครับยังไม่หลุดนะครับสูตรที่ยังไม่หลุดคือสูตรนี้นะครับงวดแล้วก็ผมเน้นให้ไว้อยู่นะสูตรนี้ที่ได้สาม สี่เขาก็เน้นไปที่สามกับห้าเนาะงวดที่แล้วไม่ได้เน้นสี่นะครับไม่ได้เน้นสี่ให้เนาะ สามกับห้าเป็นเลขที่เด่นสุดเลยครับงวดที่แล้วมันออกห้าสี่นะครับห้าเข้าหลักร้อยส่วนหลักหน่วยงวดแล้วเด่นสามเนาะก็ พลาดไปนะครับ ก็ต้องขอไปด้วยเนาะอ่ะก็ในงวดนี้เราก็จะมาตามสูตรนี้กันสูตรที่เข้าดีนะครับวันนี้เป็นงวดที่สามสิบสามครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนแต่ว่าที่ มันจะมีมานะครับที่หลักร้อยเนาะในอ่าหกงวดนี้นะครับหกงวดนี้มันเข้าหลักร้อยนะฮะนะครับ มันเข้าหลักร้อยเป็นสูตรที่มาได้ถึงสองตัวนะครับจากที่มันหลุดไป เห็นไหมครับสูตรที่ผมลงให้ดูถ้ามันหลุดก็จะหลุดไปแค่งวดเดียวเนาะนะครับ หลุดไปแค่งวดเดียวคือสูตรนะครับในงวดนี้สองสองก็กลับมาเข้ายาวๆเนาะในงวดนี้เด่นสี่ห้าหกเจ็ด นะครับสี่ห้าหกเจ็ดถ้าเรามาเทียบกับหลักร้อยนะครับ หลักร้อยบนนะครับสองสูตรชนกันนะครับได้ห้าเนาะก็จะมีตัวที่ชนกันนะ นะครับ ก็มีห้านะครับกับสูตรนะครับนี่นะครับถ้าเราเทียบกันสูตรนี้ สี่ห้าหกเจ็ดก็ชนที่ห้านะครับห้าจะมีอยู่ในสูตรเด่นนะครับสี่ตัวนี้นะครับสี่ห้าหกเจ็ด สี่ก็เด่นนะครับ สี่กับห้างวดนี้ก็คาดว่าอย่างน้อยหนึ่งตัวเนาะนะครับสี่กับห้าก็ถือว่าเป็นเลขที่เด่นนะครับ อาจจะประมาณนี้อันนี้คือผมเทียบไปดูนะครับจากสูตรที่มันเข้าดีนะครับ อ่ะก็ถ้าถูกใจแคปไว้เลยนะครับหลักร้อยบนพวกนี้ชนกันนะครับสองสูตรได้ห้าตัวเดียวนะครับจะเข้าอีกไหม ท่านผู้ชมคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อ่ะสำหรับท่านที่เข้าใหม่ถ้าไม่อยากพลาดแนวทางจากรวย Channel ก็กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ